พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณทรงวางศิลาฤกษ์พระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิญาณวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณเสด็จไปยังวัดแสงแก้วโพธิญาณบ้านใหม่แสงแก้วตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายทรงวางศิลาฤกษ์พระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิญาณขนาดหน้าตัก ยี่สิบเอ็ด เมตรสูง สามสิบสอง เมตรปางมารวิชัยทรงเครื่องจักรพรรดิซึ่งพระภาวนารัตนญาณวิหรือพระครูอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา ทั้งนี้วัดแสงแก้วโพธิญาณเป็นวัดราชตั้งอยู่บนดอยม่อนแสงแก้วสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตคณะศรัทธาชาวชาวบ้านป่าตึงและคณะศิษยานุศิษย์เพื่อเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจของพุทธศาสนิกชนการออกแบบและตกแต่งวัดแห่งนี้แสดงออกถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวพุทธในดินแดนล้านนามีศาสนวัตถุและเสนาสนะที่ผสมผสานศิลปะล้านนาศิลปะไตหรือไทยใหญ่และศิลปะพม่าซึ่งศิลปะแต่ละรูปแบบเอกลักษณ์และความงดงามที่โดดเด่นแตกต่างกันอาทิวิหารอุโบสถหอไตรและรูปหล่อโลหะครูบาศรีวิชัยโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาเจ็ดรูปและสามเณรสามรูป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลแม่สวยและโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ซึ่งโปรดให้ออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่มาขอรับการรักษาโรคระบบไหลเวียนโลหิตพร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรบ้านใหม่แสงแก้วที่มาเฝ้ารับเสด็จซึ่งมีประชากร ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกพืชเศรษฐกิจอาทิข้าวข้าวโพดกาแฟลำไยและลิ้นจี่